ผมตบหัวเลยล้มเลยเมื่อกี้
ใช่เหรอครับใช่เหรอ
นะ
ใช่เหรอครับ
ใช่
โอเคครับ
คุณเอาด้วยคนไหมล่ะ
อ้าวก็
คุณเอาด้วยคนไหมล่ะ
อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ นักเลงนะ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว
ไปเลย ตายเฮีย
เพื่อนมาเพื่อนมา
อย่ามามั่ว
ตายเฮียโง่ตายไอ้สัส ตายเฮียโง่
อย่ามามั่วมึงอย่ามาลั่วกูบอกว่าอย่ามา
เปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีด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 ไปดิ
เฮ้ยอยู่ใกล้ไว้ก่อนอยู่ใกล้ไว้ก่อน
ตาย
บอกคนอื่นเขาชั่วแล้วมึงไม่ชั่ว ปากมึงอยากโดนจ้วงเหรอมึงอยากโดนนวดเหรอเอาไอ้สัตว์มึงง่วงเหรอมึงอยากจะล่วงเหรอ
ข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังมา
น้ำลายกูออกมาท่วมเวลากูเห็นมึงโม้เรื่องตัวเองแล้วอยากจะอ้วกไม่ได้รู้เรื่องเลยเสือกอยากจะร่วมอาการมึงหนักกว่าพวกกูบอกมึงกลับไปคุยกับส้วมตอนนี้มันคือช่วงพวกกูพาโยก
มีเยอะหน่อยมีเยอะหน่อยมีเยอะหน่อยมีเยอะ
เหี้ยอะไรมึงผมมาติดบาร์ที่หู
โง่ไอ้ควายเสียงตายไปดิเฮีย
ตายโยก
ตายดิเหี้ย
โน่นแล้วมึงไม่ต้องโชว์โง่ติ๊กไปกับที่นอนโตโต้พวกกูสายโอขายโปเป็นโลโก้ไม่เชื่อหลังจากท่อนมึงลองตัวเพื่อนกูโซโล่อย่ามามั่ว
โง่
ชิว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 
ไหนมึงทำไรมึงทำไรมึงทำไร
อย่ามามั่วอย่ามาซั่วอย่ามา
เพื่อนตายเปล่าเฮ้ย
ชิวเฮียพวกมึงจะหมด
โง่ไอ้ควาย
อย่าแล้วไอ้ลูกไม่สรรสร้างก็เพราะพวกกูเดินมาไกลไม่ใช่แค่ชื่อหรือสัญชาตินะก่อนจะว่าคนอื่นมึงช่วยทบทวนกับหนังหน้ามึงถ้าไม่รู้จักพวกกูก็ช่วยเงียบๆไปไอ้หา
ควายเอ้ยควายเอ้ยโดนคนละไม้มึงเล่นเป็นเปล่าวะไอ้สัตว์
เดียวหรือปนดินนะหยับมาใกล้ๆดีไอ้สัตว์ลองสัมผัสไอ้หนังกับแล้วมึงจะค้อนหรือกันไกลก็แล้วแต่มึงถนัดจะลำฟ้อนหรือลำไทยจะแดกยำยำตำไทย
ควายเอ้ย
มาแทรกกันเองถ้ามึงยังแรปด้วยคำไทยอย่ามั่วซั่วตัวเหลงนั่นเรื่องฮิปโอเคฮิปฮอปฮิปฮอป
ควาย
มีบ้างไม่ใช่
เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
ไอ้แม่เย็ดอะฮิปแบบพวกกูนี่สัตว์แบบทีมชาติอย่ามามั่ว
โง่
หนูเลือกมา
อย่ามามั่ว อย่ามามั่ว
โง่
อย่ามารั่วอย่ามามั่วอย่ามาซั่วอย่ามายั่วอย่ามารั่วอย่ามามั่ว
เพื่อนอยู่ร้านไอติมเพื่อนอยู่ร้านไอติม
มึงอย่ามามั่วนะไอสัตว์จะเตะมึงร้องมึงยุบพักไปเลยนะไอสัตว์ไอสวยป้อมกูจะตบอัดหน้าสัตว์ถ้าหากมึงอยู่ในห้องบริหารประเทศของกูไอสัตว์กูจะอยู่ไม่รอดมึงก็รู้อยู่ประชาชนคนอื่นไม่ชอบและมึงก็อย่ามามั่วแล้วก็อย่ามาโชว์เซอร์นายกประเทศกูไอ้เหี้ยไอสัตว์ไม่โง่เวอร์ตักน้ำใส่กระโหลกแล้วก็ชะโงกดูเงาส่วนมึงเป็นปรโลก